เขามั่นใจแล้วก็หลงรักเมืองไทยนะครับหอบลูกหอบหลานมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจจริงนะครับคงไม่หอบมาขนาดนี้นะครับ เป็นครอบครัวเลย ยังเต็มอยู่ฝั่งนี้ เข้าห้างนะครับเพิ่นมาเพิ่นรีบเข้าห้างเลยนะครับพี่ๆแต่ฝั่งนี้นะครับมา ถ่ายรูป กับรถไฟหรือว่ารางรถไฟนะครับ จุดแลนด์มาร์ค ของคนไทยสุดยอดไอเดียนะครับเบิ่งเป็นฮอตยูทูบเบอร์นะครับเห็นบอก คนไทยนะครับไม่ต้องโปรโมทเองนะครับต่างชาติมาโปรโมทให้แบบนี้นะครับกล้องใหญ่เลยนะครับเห็นบอก โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ FC บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ MBK Center นะครับ Skywalk นะครับ นี่ก็จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่นี่ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ หลังจากเทศกาลสงกรานต์ผ่านไปผมยังไม่ได้มาที่นี่เลยนะครับ มาอัปเดตนำกันว่านักท่องเที่ยวจะคึกคักเหมือนเดิมบ่นะครับถ้าไปรับชมกันเลยนะครับพี่ๆคลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำเมื่อตอนเย็นของวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 นะครับขณะนี้เวลา 18 นาฬิกากับ 40 นาทีนะครับสังเกตว่า ตรงสกายวอล์กตรงนี้นะครับก็มีกิจกรรมของเด็กเยาวชนไทย มาโชว์ดนตรีนะครับ มาร้องเพลงให้นักท่องเที่ยวได้ฟังนะครับที่นี่ถือว่า เต็มมากนะครับ โอ
เราไปต่อกันเลย้นะครับ
ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับชอบมาก
ที่เพลงไม่บอกเธอครับ
นี่ครับ เต็มมาเบิ่งนี่ กิจกรรมของเด็กๆว้าวเด็กไทย เก่งมากครับ ไม่ได้ดูดนตรีมานานครับชาวต่างชาติยืนเบิ่ง ว่ามายืนดูเลยนะครับ ที่นี่คนหนาแน่นมากนะครับวันนี้
เข้าไปใกล้เธอ รู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ
เด็กไทยเก่งมากเด็กไทยเก่งมากนะครับ
ไปคิดละ รู้จักแค่
ไม่น่าเชื่อว่า
ทักทาย แต่พอได้เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็หัวใจแทบตายจะเป็นเช่นไร
นะครับ คนเบิ่ง เต็มอยู่นะครับพี่ๆ
ตกลงมีใครดูแล
ทักทายครับหลังสงกรานต์ผมก็ไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วครับ
หายใจเมื่อเธอ
แล้วก็ห่างหายไป 2-3 วันนะครับพี่ๆไม่สบายครับงานก็เยอะเลยไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ เป็นอย่างไรเนาะนะครับคิดฮอดคิดถึง บ่าวกิแหล่งเหมือนเดิมอยู่บ่นะครับ ฟังนะครับที่นี่นะครับทั้งชาวไทยและต่างชาติ เต็ม เต็มจริงๆนะครับ ต่างชาติชอบนะครับ รถไฟวิ่งมา โอ้ยนะครับมีแบบนี้ด้วยเรื่องนี้ น่ารักน่ารักนะครับ คนเต็มนะครับพี่ๆพวกหลั่งไหลไป เต็มมากๆ บางคนก็เพิ่งมานะครับ ที่นี่ไม่มีแผ่วนะครับไม่มีแผ่วนะครับ โอ้ นะครับต่างชาติทางนั้นนะครับพี่ๆ ไม่คิดว่าทางสงกรานต์จะมาเยอะแยะขนาดนี้นะครับ เมืองไทยไม่มีแผ่วของจริงนะครับ ใกล้จะเดือนพฤษภาคมแล้วนักท่องเที่ยวยังคงชื่นชอบที่นี่นะครับช่วงเย็นนะครับที่นี่อากาศไม่ร้อนเนอะนะครับ กำลังดีกำลังดีนะครับช่วงเย็นไม่ร้อนนะครับ ลมพัดมาแบบเย็นสบายเย็นสบายนะครับ โอ้เมื่อสิ่งนี้มายิ่งถูกใจยกใหญ่นะครับพวก ถ่ายรูปกันเลยนะครับว้าว ไทยแลนด์ของจริงนะครับพี่ๆนี่ครับ สุดยอด โอ้ เยอะจริงนะครับวันเสาร์ นักท่องเที่ยวขอถ่ายรูปเลยนะครับ ที่นี่นะครับมาที่ไรก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แบบบรรยากาศแบบ สวยงามจริงๆนะครับพี่ๆน่ารักน่ารักข้างนั้นนะครับ MBK นักท่องเที่ยวยังคง หลั่งไหลมาเที่ยวเยอะนะครับที่นี่นะครับสวยงามไหมบอก บรรยากาศรอบๆสกายวอล์ก MBK วันเสาร์ โอ้นะครับต่างชาติยิ่งหลั่งไหลมาเป็นครอบครัวนะครับช่วงนี้ โอ้ข้างนั้น มาเป็นครอบครัวเลยนะครับพี่ๆ เยอะจริงครับที่นี่ ฝั่งนี้ก็ มาเรื่อยๆนะครับ โอ้ยนะครับมาเป็นครอบครัวเลยนะครับพี่ๆชาวต่างชาติมัน อ๋อเขามั่นใจแล้วก็หลงรักเมืองไทยนะครับหอบลูกหอบหลานมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจจริงนะครับคงไม่หอบมาขนาดนี้นะครับ เป็นครอบครัวเลย ยังเต็มอยู่ฝั่งนี้ เข้าห้างนะครับเพิ่นมาเพิ่นรีบเข้าห้างเลยนะครับพี่ๆแต่ฝั่งนี้นะครับมา ถ่ายรูป กับรถไฟหรือว่ารางรถไฟนะครับ จุดแลนด์มาร์ค ของคนไทยสุดยอดไอเดียนะครับเบิ่งเป็นฮอตยูทูบเบอร์นะครับเห็นบอก คนไทยนะครับไม่ต้องโปรโมทเองนะครับต่างชาติมาโปรโมทให้แบบนี้นะครับกล้องใหญ่เลยนะครับเห็นบอก โอ้น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ดังเนอะนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ แบบ ไม่ต้องโปรโมทเองนะครับเมืองไทยต่างชาติมาโปรโมทให้ หลายสัญชาตินะครับมาโปรโมทที่นี่ว่าสวยงาม แล้วก็สวยจริงนะครับนี่ พิสูจน์ได้นะครับไม่ใส่ AI แน่นอนเมืองไทย ของจริงไทยแลนด์นะครับ ครับ โอ้ ค่ำคืนนี้เป็นอะไรที่สวยมากๆ ยังมาเรื่อยๆนะครับพี่ๆข้างหลังผมนี่โอ้ เต็มเลยที่นี่เต็มเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับยิ่งเปิดไฟยิ่งสวย โอ้ยสวยสวยสวยนะครับ MBK สาวเวียดนามนะครับมาเห็นสิ่งนี้ ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ คนไทยสุดยอดไอเดีย สร้างรางรถไฟให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว เบื้องนะครับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ไทย เห็นบ่ มาเป็นทีมงานมีคนดูแลเห็นบ่เห็นบ่นะครับ เจ้าหน้าที่ไทยตำรวจเต็มอยู่ ชาวเวียดนามชื่นชอบนะครับสกายวอล์กประเทศไทย ถ่ายรูปแล้วก็ไปเดินต่อ นี่ครับ ทางนั้นก็มากันอีก โอ้ที่นี่ช่างสวยงามเสียเหลือเกินนะครับผม มีอะไรให้ชมด้วยมีอะไรให้ดูด้วย สวยมากจริงๆนะครับ ไม่ต้องเสียเงินโปรโมทจริงๆนะครับเมืองไทย ต่างชาติมาเต็มนะครับโปรโมทให้เองเลยที่นี่นะครับ ใครมาก็ถ่ายรูป สุดสวยงามนะครับพี่ๆ รถมายิ่งสวย หลังสงกรานต์นะครับนักท่องเที่ยวไทยไม่มีแผ่ว โอ้น่ารักน่ารักนะครับ ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น เด็กๆสอบเลยนะครับเด็กๆสอบเลยนะ นี่ครับด้านความปลอดภัย โอ้มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมา ดูแลความปลอดภัยตลอดนะครับ สุดยอดเมืองไทย สถานที่แห่งนี้ น่าเที่ยวเสมอนะครับ คนเต็มสกายวอล์กแยกปทุมวัน ฝั่งนี้นะครับ มายืนรอนะครับจอมอนิเตอร์นะครับหรือว่าจอ LED บนหาด เต็มเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกิแหล่งนะครับ มาอัปเดตให้พี่ๆ รับชมนะครับ วันเสาร์ มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ พี่ๆ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ